สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบอนทุกเพศทุกวัยทุกสาขาทุกอาชีพนะครับเนาะ มื้อนี้อนันต์ทั่วกับพ่อแม่เอ้ยน้องนะครับเนาะ มาเบิ่งเอางัวมาเลี้ยงเอางัวมาเสืองัวคือเก่าล่ะพี่น้องครับ พี่น้องมัก อยากได้ทักเอาเด้อครับเด้อ เบอร์ผมขึ้นไว้ทานะครับเนาะ เอาพิกัดมื้อนี้นะครับก็อยู่บ้านป่าขาวครับ ตำบลสันปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับเจ้านี่มีงัวอยู่2โคมบ่ฮู้ว่าสิเปิดซ้ำใดนะครับเนาะ พี่น้องมาโคมใดก็จะคอยโทรถามต่อเอานะครับเนาะ มื้อนี้เพิ่นว่า เพิ่นมีรถนำนี่ครับ นิสสันบิ๊กเอ็มครับนี่เพิ่นก็สิขาย ผู้อยากได้รถไปเฮ็ดรถคอกเข็นงัวเข็นควายนะครับเด้อนี่ได้ครับนี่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 ครับ นี่ครับ ราคาเพิ่นบอกว่าเพิ่นเปิดไว้ 37,000 ครับโอ้ถือกองมอเตอร์ไซค์ครับ นี่ครับ นิสสันบิ๊กเอ็มนะครับเนาะ 36,000 นี่ครับ ทางในเนาะครับเนาะนี่ พี่น้องอยากได้รถนะครับเด้อรถไปเข็น แก่เข่าแก่น้ำเข็นฟอกเข็นฟืนเข็นฝุ่นเข็นปุ๋ยไปให้ไปหน้าเขาสวนครับ นี่ครับผ้ามูไปตึกสอนย้อนแหนะครับเนาะ ไปเก็บเห็ดทึ่งโคกผ้ามูไปเก็บเห็ดไปสอนแมงละง่ำไปสอนแมงกีเตาได้ครับ มีส่งเล่งให้ผูกอู้พร้อมครับนี่ ไปบ้านแหไปลงป่าครับผูกอู้นอนจะได้ถามูขันบ่หมานเนาะ รถ กะสภาพโอเคครับรถมือสองครับไม่ตลอดด้วยครับเด้อ ล้อไม่สี่ล้อนอกนั้นเก่าหมด <laughs> นี่ครับเก่าหมดเอาพี่น้องอย่าได้ครับถือก็มาใส่ดอกพี่น้องกันน้ำกันฝนได้อยู่ดอกนี่ ฝนตกกับขี้สบายเพื่อนนะครับโอ้ทรงเร่ง เข็นเฟี้ยงนี่ไม่ต้องห่วงนะครับเนี่ยเข็นเฟี้ยงก่อนครับเอ้า 37,000ครับนี่ ต่อมา โทรมาหาเพิ่นนะครับเด้อนี่ครับนี่เหยียบบ่หอนค้อนบ่ค้อนนะครับ น้ำบ่ไอบ่พ่นนะครับแอร์บ่มีครับแอร์ธรรมชาติครับอยากฟังเพลงลองฟังเอาเองครับนี่อยากม่วนลองฟังเอาเองครับ ไม่มองเยอะตลอดด้วยครับนี่ นี่ครับรถ นี่สารเบเอ็มครับอยากได้ ไปแก้ฟืนแก้ไม้แก้ไหลครับลงไห้ลงหน้าลงสวนครับ ทะเบียนขาดเกินครับ2563นี่ครับเอา ไปตึกสอนยันแหพะส่วนหมูไปสอนแม่งเตาโอ้สบายเลยครับเด้อเนี่ย เอาบัดนี้สิไปพบไปพ่อกับเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเพิ่นมีงัวขายอยู่จากโตจากคมอยู่ห้องสำเร็จนะครับเนาะ นี่ครับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันบอกซื้อเสียงเรียงน้ำเพิ่นนะครับนี่
ซื้อแซมจ้า
โอ้มื้อนี้มีอัน งัวขายจากโตทั้งรถนี่
สองโคม
สองโคมแม่ลูกเนาะเอาโคมนี้ก่อนเนาะ
จ้า
เอาพี่น้องบางโคมนี่ โคมแม่ลูกลูกแม่เด้อครับเด้อลูกตัวใดเพิ่นเนี่ย
ลูกแรกจ้า
โอ้เป็นงัวลูกแรกครับงาม ไม่ลูกหนาเห็นไหม ลูกหนาลึกตึดเลยพี่น้องเลยเบิ่งโอ้ ลูกแรกลูกหนา หนาครับอายุหลายปานใดลูกเพิ่นนี่
7 เดือนจ้ะ
โอ้7 เดือนกว่าๆนี่แหละเนาะแม่คือแม่นห้อยทับ ขึ้นแล้วมั้งบรรทับเป็นบ่ สังเกตเบิ่ง แม่เพิ่นนี่ขอบหูขอบตาดำเด้ครับขอบตาดำหน้าขาดำ ลูกสาวเพิ่นคือกันขอบตาดำหน้าขาไม่ดำครับ ลูกก็สิสูงอยู่ประมาณ นี่แหละครับ126 27แบบนี้นี่แหละเนาะขึ้นเนาะครับหนาลูกหน้าหนา แม่ก็สิอยู่ชน104หรือ130เอาเดี๋ยวไปไกลๆเพื่อนเนาะ เอาชน104พี่น้องแม่เพิ่นชน104เนาะเป็นงัวลูกแรกครับ เครื่องอม ฝ้อยหางดี เล็บดี นี่นะครับนมชัดเจนดีครับนมชัดเจน ชัดผูกไว้รถเลย <laughs> ผูกไว้รถเลยพี่น้อง พี่ ไล่มาใส่แดดบ้างนะมาไล่ใส่แดดบ้างครับนี่ ไล่ไปใส่แดดบ้าง นี่ครับมาเบิง ใส่แดดจักหน่อยโอ้ ลูกไหมน้ำไตน้ำล่างครับย่นย่นเลยพี่น้องนะเบิ้ง ไม่ยิ้มลึง เงาอาดหลาดครับ โอ้เมียนี่อนาคตไก่เทเด้อครับนี่คุณอะ แข้งขาเล็บดี ไม่ครับ นี่ครับ ลูกพ่อได้ครับตัวนี้
KF31 อ่ะจ้ะ
โอ้เพิ่น
เพิ่นว่า KF31 จังบ่มีใบ
โอ้เอาวานน้ำเพิ่นเนาะ
จ้ะว่าน้ำเพิ่น
กระเบื้องต้นเบื้องตัวได้พี่น้องเด้อแม่นี่บันท้ายหนาตึบครับ สีได้แม่ ขาตรงหนอกตั้งครับหน้าสวยหน้าแดงจึงครึงได้ครับงูหน่อยตัวนี้ ยืนเชิดการยกการยืนดี เอ้าพี่น้องอยากหูราคาเด้อบ่นี่ บันท้ายหนาตึบเลยครับลูกสาวเพิ่นพุ่นอะ ราคาหลายปานใดนี่ห้องไว้
เจ็ดจ้ะ
โอ้67,000อ่ะพี่น้องอยากได้67,000นะครับเด้อ ผู้ใดอยากได้ครับอยู่นี่ครับผมทายงัวอยู่บ้านนี่ การส่ง ให้ฟรีครับทุกระยะทาง บ่ต้องมัดจำนี่ไม่ได้พี่น้อง บ่ต้องมัดจำครับมากงัว ว่าเอามาส่งให้เลยราคานี่ไปเลยครับ ไปส่งเลยรถมาขี่ไปเลย มาจ่ายเงินกันเลยขี่ไปเลย <laughs> เอานี่โคมแรกนะครับนี่โอ้ใหญ่ๆครับโคมนี่ลูกอ่อนซ่อนลูกไรมาแดดเดี๋ยวจักบาทบ้างนะ
ปรับ
ออกแดดนะไม่ไปบังตะรถ โอ้ยหลังแตกเลยพี่น้องเบิ่ง หลังตีหลังแตกเลยง้อตัวไหนตัวนี้ไม่ครับเลยเบิ่ง โอ้ เพิ่นว่าลูก KF31 เหรอบ่มีใบก็สิแม่นตัวมันหนาครับนี่ได้เลิกได้หนานะครับง้อหน่อยตัวนี้อนาคตไก่แท้นะครับผู้ใดกำลังมองหาง้อแม่พันธุ์แม่บอกแม่ขอบแม่ไข่ครับนี่เลยครับนี่ลูกสาวตัวนี้เลยแม่เพิ่นนี่ก็ส่งลูกดีนะครับนี่ มองดีมองงามมองเด่นเพิ่นก็คือส่งลูกดีครับแม่ตัวนี้เนาะ หน้าแดงจึงคืนครับหัว ตัวนี้ก็แดงจึงคืนครับโอ้เอาพี่น้อง รถก็37 37,000งัวก็67ครับลงท้ายโดย7เด้อนี่ มาย่นๆเลยเด้อครับเด้อ อ่ะพี่น้องมากับทักมาเบอร์ผมขึ้นในฐานนะครับ คันผู้ใดอยากมาเบิ่งตรงจริงถึงงัวถึงรถนี่ครับนี่ ก็มาเบิ่งได้มาเอาได้เนาะบ้านปลาขาวตำบลสัมปะตองอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามครับ ไปบ่ถึงมาฮอดโทรถามเพิ่นเนาะครับเนาะอ่ะบาดนี้ก็สีผ้าไปเบิ่ง โคมที่สองเนาะพี่น้องเนาะ ครับบาดนี้มาเบิ่งโคมที่สองครับเอาไล่ลูกมาหาแม่ไปเล่นน้ำมู โอ้ลูกหนาแดงจึงคืงหน้าหนาย่นๆนะครับ หลังกันมันสิแตก หลังแตกได้ครับนี่โอ้ สวยๆครับโคมนี่ มาเบิ่งลูกสาวเพิ่นก่อนเนาะครับเนาะค่อยเบิ่งแม่เพิ่นเนาะ ไล่มาหาแม่อีกเบิ่งมันสิไปหาอยู่น้ำมูเนาะครับเนาะ
เดี๋ยวจะไปเล่นน้ำกันไปพูดก่อนไปลูกไป
สิไปหาหมูเอาอะไรไปหาแม่มันครับไล่ไปหาแม่เพิ่นเบิ่ง
หาแบงก่อนเลย
เออไม่แฮมหนาครับย่นขาตรงขาใหญ่ครับงูหน่อยตัวนี้ พุดะ อายุจักเดือนแล้วงูหน่อยตัวนี้
2 เดือนค่ะ
โอ้2 เดือน มี2 เดือนน้อยๆไปหลีเนาะโค่นหางใหญ่ครับนี่ โค่นหางใหญ่นุ่มดีคุณครับ ชัดเจน แม่ลูกแม่โคมหนึ่งเด้อครับนี่ อายุ2 เดือน ตัวนี้ลูกตัวใดเพิ่นเนี่ย
ลูกที่3จ้ะ
โอ้ลูกตัวที่3อ่ะพี่น้อง ตัว3พี่น้องได้ไปกับไปทับเอาตัวที่4เนาะ
ตัวที่4ครับเอาหาพ่อพันธุ์ดีๆ
พ่อใดล่ะคืออุญูดีแท้ ฮะ
พ่อที่บ้านนั่นล่ะบ่ฮู้
โอ้พ่อเทบ้านมันบ่มีซื้อเนาะ
บ่มีซื้อ
พ่อบ้านๆดีครับโอ้ปะทู แม่นี่พ่อบ้านๆนี่ครับให้ลูกคักแม่ หนาย่นเลยครับ ลูกสวยลูกตัวที่3นี่พี่น้องเด้อ แม่เพิ่นกะ อยู่ชุมชน104เนี่ยครับอยู่ประมาณนี้ล่ะ เป็นแม่เพิ่นเป็นงัวอ่างๆจากหน่อยลูกตัวที่3ตัวที่4พี่น้องทับเอา โอ้อ่างเลิกตัวนี้อ่างเลิกกินหญ้าดีดีครับ กินหญ้างึบงึบงึบดีดี พุ่นละ ลูกกินนมอยู่ เอ้าบานเนี่ย พี่น้องมักอยากได้เด้อครับ มื้อนี้เจ้านี้มีอยู่2โคแม่ลูก มีแต่ลูกเก่งๆครับมาเบิ่งบั้นท้ายลูกสาวเพิ่นน่ะกล้ามเนื้อออกเป็นมัดเป็นมัดโอ้พ่อเพิ่นสิดีอยู่เด้ตัวนี้เนาะ คันแม่นทับเลือดลอยมันนี่สิบ่คับขวดบ่นี่แม่ กกหางใหญ่ไหมครับเพิ่นน่ะ กกหางใหญ่เครื่องอมเพื่อแม่เพิ่น นมดีขาดี แม่เพิ่นก็เล็บดีขาดีได้ครับนั่นบ่สีบ่เพิ่งบ่บิดบ่เบี้ยวเนาะ เป็นงัวอ่างเลิกๆครับสูงกว่า สิอยู่ห่าง100เอา137บวกเนาะพี่น้องต่ำๆไว้ สิไป104นี่ล่ะ137บวก แม่เพิ่นเป็นงัวไทยเด้อครับเด้อไทยกลางๆ ไทยกลางๆแต่ว่าลูกสาวเพิ่นนี่ คาดว่าสิติดบามันว่ะติดบามันมาหลาย กล้ามเนื้อออกเป็นมัดเป็นมัดแม่โอ้2 เดือนหลังกำลังแตกครับ ไปเบิ่งกัน4 เดือนเนาะหัวแดงจึงคืงครับนี่ สวยสวยครับโคมมาโคมใดเด้อครับ โคมหนึ่งก็67นะครับเนาะ มื้อนี้เปิดราคาไปสำเร็จครับเนี่ย
49ค่ะ
โอ้49,000อ้าวพี่น้อง49,000ให้ลูกหนาๆครับให้ลูกสวยหลังแตกครับเนี่ยหลังสิเริ่มแตกแล้วพี่น้องเนาะเนี่ย หลังลูกเพิ่นนะ นี่ครับ49,000พี่น้องท่านใดมักสนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็เป็นนอเป็นแนวครับ ให้ลูกดีๆจังซี่ครับเนี่ยทักมานะครับเนาะ ส่งให้เลยครับไม่มีมัดจำไม่มีมัดจำครับมักโทรกิ่งกลางเอามาให้ข่อยเลยไปเลยครับ ส่งให้เรียบร้อยครับ ส่งแล้วโทรถามว่ารถอยู่ไสรถมาส่งงัว ซื้อหลับงัวมากินได้เด้อซื้อมาให้กินพร้อม พูดอะหน้าแดงจึงครึ่ง มือนี้ นางแซมนะครับเนาะ ทักมาหาเพิ่น นะครับเนาะ มีเพิ่นมีทั้งรถขายเด้อมื้อนี้ เพิ่นมีรถ หลายคันตีคือขาย สิแม่น หลายคันตีรถคือขายสิเด้
หลายขั้นตัว3-4ขั้นพู้นแหล้ว
คันนี้ก็ โอ้เป็นตา 37,000 นี่มา
37,000
ต้องมีเงินเถอะเหรอ สามเกิดเป็นตาไว้เฮกเด้เนาะ ถือก็มอไซค์เอาครับสุดท้ายท้ายสุดขอพี่น้อง รอๆสวยๆเรื่อยๆเงินทองเหลือแสงถมนะครับเด้อคิดอะไรได้สิ่งนั้นนะครับเนาะเมื่อนี้ผมอนันต์ ออนทัวร์ครับกับนางแซมกะพบกันคลิปหน้าใช่ไหมครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ